โพลีแซ็กคาไรด์และ Transfer Factor เหมือนและแตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ ท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับคำผางพงษ์ทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทย คลิปนี้นะครับผมก็นำเอาเรื่องเกี่ยวกับ Transfer Factor มาแนะนำให้กับพี่น้องชาวไทยของเราได้รู้จักช่องทางของการดูแลสุขภาพ ช่องทางของการที่ทำให้เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันนะครับเราก็คงจะได้เห็นสมุนไพรที่มีจำหน่ายในท้องตลาดที่บอกว่ามีสรรพคุณในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน สมุนไพรส่วนมากก็จะใช้การกระตุ้นของโพลีแซ็กคาไรด์ซึ่งเป็นองค์ประกอบของพวกน้ำตาลนะครับความเป็นจริงแล้วการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับมันก็ควรจะเป็นการกระตุ้นด้วยระบบของภูมิคุ้มกันเองเรียกว่าโปรตีนกระตุ้นโปรตีนทำไมจะต้องเอาในส่วนของน้ำตาลไปกระตุ้นได้ด้วยนะครับเรามาดูโครงสร้างของโพลีแซ็กคาไรด์กับ amino acid จะสังเกตได้ว่า amino acid จะเป็นโครงสร้างแบบเส้นยาวที่เรียกว่าโพลีเปปไทด์นะครับส่วนโพลีแซ็กคาไรด์นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเส้นยาวเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีกิ่งสาขาออกความเหมือนก็คือการเรียงตัวของโมเลกุลองค์ประกอบของโพลีแซ็กคาไรด์นั้นก็คือเรียงตัวกันเป็นแนวยาวคล้ายๆกับ amino acid นะครับนี่เองนะครับจึงเป็นคำตอบของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับสาเหตุที่โพลีแซ็กคาไรด์สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ก็เนื่องจากว่าโพลีแซ็กคาไรด์มีลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกับ amino acid นะครับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของโพลีแซ็กคาไรด์นั้นเขาเรียกว่าการกระตุ้นหลอกการกระตุ้นหลอกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันมีความฉลาดเมื่อตื่นตัวขึ้นมามันก็สามารถที่จะทำลายแล้วก็รักษาโรคต่างๆให้หายได้นะครับแต่ก็จะมีบางคนนะครับที่กินเข้าไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับสรุปก็คือไม่ได้ผลสาเหตุของคนที่ไม่ได้ผลก็คือคนคนนั้นมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ฉลาดเหมือนกับทหารที่ไม่มีความรู้เพิ่มจำนวนเข้าไปมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทหารไม่ได้มีความรู้นะครับและโพลีแซ็กคาไรด์ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากทหารที่ไม่มีความรู้ให้กลายเป็นผู้ที่มีความรู้ไปได้เพราะว่าการกระตุ้นเรียกว่าการกระตุ้นหลอกหลอกให้สู้ว่างั้นเถอะถ้ามีความสามารถจริงมันก็ชนะนะครับจึงเข้ากับคำว่าลางเนื้อชอบลางยาบางคนก็กินถูกบางคนก็กินไม่ถูกนะครับทีนี้ในส่วนของ transfer factor นะครับ transfer factor ก็คือเปปไทด์ของ amino acid ที่มีหน้าที่โดยตรงของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ transfer factor เนี่ยคือข้อมูลของเชื้อโรคที่เมื่อ ผู้บริโภครับประทานเข้าไปแล้วนะครับมันจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นจริงๆนะครับก็คือเมื่อ Transfer Factor เข้าไปสัมผัสกับผนังเซลล์ตัว receptor ของเซลล์ก็จะดึงเอา Transfer Factor เข้าไปไว้ในเซลล์จากนั้น Transfer Factor ก็จะส่งส่วนประกอบที่เป็นข้อมูลของเชื้อโรคออกมากระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับถ้าไปอยู่ที่ B เซลล์ก็จะเร่งให้ B เซลล์ผลิตแอนติบอดีแต่ถ้าไปอยู่ในส่วนของ T เซลล์ก็จะกระตุ้นให้ T เซลล์สร้างไซโตไคน์แล้วก็กระตุ้นให้สร้าง T killer cell นะครับหรือถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเมื่อภูมิคุ้มกันได้รับข้อมูลของภูมิคุ้มกันเข้าไปแล้วนะครับมันก็สามารถที่จะสร้างเซลล์ยับยั้งเพื่อที่จะหยุดโรคแพ้ภูมิตัวเองเรียกว่าการสร้างสมดุลให้กับภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับมีการทดสอบจากนักวิทยาศาสตร์ทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ในประเทศรัสเซียมีการพิสูจน์ออกมาในส่วนของ plant โพลีแซคคาไรด์นั้นในส่วนของโพลีแซคคาไรด์สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ 49% แล้วในส่วนของ Transfer Factor นั้นนะครับเริ่มจาก basic เลยนะครับเริ่มจากที่ตัวเริ่มต้นเป็น Transfer Factor pure ๆนะครับก็สามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ 204% นะครับแล้วก็สูตรต่อมานะครับก็มีการรวมสูตรของ Transfer Factor เรียกว่า Trifactor Formula นะครับอันนี้ก็สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 283% นะครับและในส่วนที่ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดในโลกตอนนี้ก็คือ 4Life Transfer Factor Plus นะครับซึ่งเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ 437% 437% อันนี้คือความเหมือนและแตกต่างนะครับ 49% กับ 437% นี่มันห่างกันลิบลับเลยนะครับ amino acid ไม่ได้กระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบหลอกๆคือกระตุ้นแล้วได้ผลจริงทุกคนที่ใช้ Transfer Factor ได้ผลหมดทุกคนเพราะทุกคนมีระบบภูมิคุ้มกันแบบเดียวกันครับนี่ก็คือข้อเปรียบเทียบที่ชี้ให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน 4Life Transfer Factor นั้นกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงสุดนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาใครที่ต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ใต้คลิปวิดีโอใครที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ4Lifeโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
4Life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within 2 hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. 4Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system.
Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune IQ. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where 4Life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try 4Life Transfer Factor products today to raise your immune IQ.